พอเริ่ม
สวัสดีค่ะพวกเรา
วันนี้นะคะเราอยู่กับรายการ FELIZZ Pawty Time EP 1แล้ว อยากพูดชื่อมากไปก่อน
อ่ะ
ปาร์ตี้เรา
เลิศเลยล่ะ
ลัดเลยล่ะ แม่
โอเค
เลิศเลยล่ะ
ซึ่งหลังจาก EP 0 ที่เราเพิ่งถ่ายกันไปเนี่ย เป็นเหมือน appetizer แบบน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแบบให้เห็นแบบว่าพอกรุบๆว่ารายการเราเนี่ยมันจะสนุกแค่ไหน
อืม เออ
หลังจากนี้
ซึ่งคอนเซ็ปต์ของรายการเรานะคะ Pawty Time เนี่ยก็เหมือนเวลาเราปาร์ตี้ผ่านเกมต่างๆ ปาร์ตี้กับเพื่อนผ่านเกม
และ EP 1เนี่ย เรามา soft ๆกันก่อน
soft จริงหรือเปล่
ซ้อมอีกเหรอ
เอ้ย
แค่ศูนย์
า
soft จะเป็น feel ว่ามานั่งเล่นบอร์ดเกมบ้านเพื่อน
เออ
เกม
เกมคำต้องเชื่อมเย้ติ๊ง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 
โอ้ยอยากได้จริง
ราววัน
ยกที่หนึ่ง
โอเค เริ่มเลยค่ะ
FELIZZ
วนเธอนะ
ทีม
แมว
เชลซี
ได้อยู่
เอแคร์ ขนม
ช็อกโกแลต ฮะฮะ
ลูกอม
โอเค
น้ำตาล
สตรอเบอรี่
อืม
กล้วย
Yellow
เอนี่
อะไรนะ
เอนี่
เอนี่
มาสคอต
โฮกาซัง
พี่เต้พี่นิวร้องไห้แล้วมั้ง
พี่คณิตตกรอบ
ตกรอบ
โอโอนะ
พี่ใหญ่ของ
ไม่เป็นไร
ยังอยู่นั่งอยู่นี่
มันกดดันขอนั่งดูดีกว่าต่อไปนะคะเรามาเริ่มรอบสองโดยที่ไม่มีพี่ลีแล้วเริ่มด้วยที่เอแคร์นะคะ
นั่งจับผิดนั่งจับ
ทำไมดูเศร้าจัง
อย่าเศร้านะพี่
มาสู้
คุณวานล้านฉ่ำ
พี่เลิฟ
มิลค์
พี่มิวนิก
ดีใจ
หนูไม่เก่งเลยหนูเล่นไม่ได้หนูคิดไม่ออก
ไม่คือจริงๆแล้วพอเป็นคนดูอ่ะคิดออกคิดไวแต่พอเป็นผู้
เออ
ใช่
เล่นอ่ะมันจะแบบว่าตึง
ตะกี้จะตอบ20 Wendy แต่รู้สึกว่าถ้าตอบพี่มิวแล้วจะแกล้งน้องพิมพ์ได้
นี่
รอบที่สาม
รอบที่สามแล้ว รวดเร็วสุดๆ
อัลฟาเซนทอรี
คืออะไร
รี่สตรอเบอรี่
คืออะไรอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักดาวนี้หรอเล่าสิ
เนปจูน พลูโต
Interstellar
Space อวกาศ
คริสโตเฟอร์โนแลน
โตซ้ำปะกับพลูโต เห็นไม่ได้
รอบสุดท้ายน้องเราไปเลย
มา
สองคนเหรอเริ่มเอ๊ะเริ่ม
เออสองคน
กล้อง แคนนอน
เปียโน
โนไปแล้วโนแลน
เออ
และเราได้ผู้ชนะแล้วค่ะ
และผู้ชนะคือ
น้องแดง เย้
เป็นเกมแรกที่ชนะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็ดีใจด้วย รอบสุดท้ายของคำต้องเชื่อมนะคะ เริ่มที่ผู้ชนะเลย
น้องแซง
เห็นไหมล่ะคนแรก
แฝด
สยาม
พารากอน
แบรนด์เนม
ห้างสรรพสินค้า
กระเป๋า
มิวมิว
ชาแนล
ดีเซล น้ำมัน
อืม
รถ
เบนซ์
ยี่ห้อ
อาวดี้
พอช
อ่า
ล้อแม็ก
ถนน
เฮ้ย
ทางม้าลาย
สีขาว
ผ้าปูโต๊ะ
เครียดนะ
รอบต่อไปเลย
รอบที่สอง
เริ่มที่ฉันเหรอ French Blue Dog
หมาปะ
เออ
ปอม เมอร์เนียน
ฟู
ประเด็นเรื่องเดียวกัน หนูกับเจ้า
ฟูไม่ใช่คำนามนี่
ต้องเป็นการ
ต้องเป็นแบบความฟูนี่เหรอ ความฟู
โอเค
โอเคถือว่าตกปะ
ตก
ตก
ตอนนี้เหลือรอบ 4 คนสุดท้าย เริ่มพี่เจ้าหญิง
เริ่มที่คำว่า มะนาว
RISERMUSIC
ทีมงาน
อันนี้แนะนำเหรอ
ตากล้อง
อ่า GMMTV ไหม
คุณสถาพร
โอ้โห
ว้าว
เล่นใหญ่เลย
ผู้บริหาร
วันอังคาร
สีชมพู
สีชมพูกับสีขาวครับ
โอ้
ใครพูดอ่ะ
หนูรู้
สีขาวแซงพูดเนี่ย ทางมาลาย
ไม่มีใครทักแล้ว
ใครพูดสีชมพู
เจ้าหญิงได้ตกรอบไปเหลือ 3 คนสุดท้ายแล้วนะคะ
เย้ มา
อพอลโล 11
อวกาศ
อพอลโลกับอะก็เหมือนกันปะอะอะอพอลโลอวกาศ
โอเค ตกแล้วพี่ลีตกแล้ว เหลือแอร์แคร์กับเชลซี
ไอ้ค่ะเริ่ม
เริ่มเลยเหรอแว่นตา
กระจก
กระจกกระเป๋า
ผู้ชนะของเราในตอนนี้
อ้าวแกพูดกระจกเหรอ
ไม่สามารถจำ
บ๊ายบายเพื่อน
เก่งมาก
เก่งมาก มา
อ่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเกมแข่งแบบเดี่ยวๆละ
เออ
ต่อมาเป็นเกมแบบความสามัคคีความรู้ใจของพวกเราดีกว่า
อ่า
สีมัคคา
สามัคคี
ถูกต้องอ่ะเกมต่อไปชื่อว่าอะไรคะ
เกมลำดับวัดใจค่ะ ก็คือไหนๆเรารู้จักกันมานานแล้ว เราก็ต้องรู้ใจกันปะ เราได้ inspire มาจากช่องพี่กายเนตติดีมขอบคุณนะครับก็คือว่าเรารู้จักกันมานานแหละเราก็ต้องรู้ใจกันหรือเปล่า
หรือเปล่า
หรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องรอดูกติกาก็คือทุกคนจะได้รับตัวเลข1ถึง100ซึ่งห้ามให้คนอื่นรู้ก็คือทุกคนจะมีตัวเลขของตัวเอง1 2 3 4แล้วก็6คนต้องช่วยจัดลำดับตัวเลขจากน้อยไปมากก็คือโดยห้ามบอกเลขตรงๆก็คือให้ใช้คำใบ้คำบรรยายเปรียบเทียบให้ทีมเดาถูกตามลำดับ
นั่นเลยค่ะสำหรับกติกานะคะก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าลองเล่นดู
โอเค1 2 3โอเค
โอเค
รอบแรกเป็นหมวดอะไรดีครับ
จังหวัดในประเทศไทยที่คนชอบไปเที่ยว ชอบไปเที่ยว
โอเคเดี๋ยวน้อยไปมาก
โอเคถ้าใครมั่นใจในตัวเองแล้วมาเลยลงเลย
ขอฉันอาจจะอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญไปนู่นเลยค่ะ
วาง วาง
ฝั่งนู้นเลย
อุ้ย
ฉันให้เชียงใหม่
ว้าย
อ่ะงั้นฉันให้เชียงราย
เฮ้ยแต่เชียงรายกับเชียงใหม่ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้น
เชียงราย
มันน้อยกว่า
เปลี่ยนได้ไหมขอเปลี่ยนเป็นภูเก็ตอ่ะก็ไปนู่นเลยแล้วภูเก็ตก็ตามไป
ก็ไปนั่นแล้วกัน
อ่ะแต่สองคนนี้มาก่อน
ฉันขอมองหน้าแกหน่อยฉันอยากรู้ว่าแกมั่นใจขนาดไหนในเลขตัวเอง
จะมีคนเล่นมากกว่าฉันไหมล่ะ
เชล
อุ้ยฉันจำได้ว่าแกบอกว่าอุ้ยอ่านเลขด้านไหนแสดงว่ามันต้องเป็นเลขที่มัน
อ่ะโคนันนักสืบ
99 66เลย
หัวหินน่าจะอยู่นี่
หัวหิน
เออ
น่าจะขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นอยู่ประมาณนี้ได้
อย่าง
เพราะคนก็มากรุงเทพเยอะสุดเนี่ยแหละ
อย่างน้อยสุด
แต่เดินก่อน
เอาเปิด
หนูว่าพี่จอถูกอ่ะโอเค
28เลขแรก
อำนาจเจริญ
เลขแรกนะคะ
เลขต่อมา
ของใครอ่ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น
เอแคร์
ตื่นตื่นเฮ้ย61
อุ้ยกระโดดมาไกลจังเลย
ไม่แต่ฉันรู้สึกว่าถูก
อ้าวแล้วแกคิดว่าแกน้อยเหรอ
ต่อไปคืออะไรนะ
ต่อไป
หัวหิน
หัวหินหัวหินเลข
ประจวบคีรีขันธ์
73
ต่อไปภูเก็ตใช่ไหมคะช่วงปกติ
เยอะมากเยอะมากแน่เลยอ่ะ
อะไร
99
โอ้แล้วทำไมแซงไม่คิดจังหวัดไอ้นี่อ่ะ
ทำไมเซมไม่บอกว่าภูเก็ต
แล้วทำไมภูเก็ตช่วงปกติ
เพราะว่าถ้าเกิดเพราะเมื่อกี้พูดไงว่าภูเก็ตมันฮอตฮิตกว่าเชียงใหม่
มันต้องพูดมากกว่า
ต้องพูดมากกว่าเพราะว่าแซงได้เลขเยอะแล้ว
แล้วเชียงใหม่ไม่ใช่เลขที่เยอะกว่าหรอคะพี่เชียงมั่นใจมากว่ามัน
96
เห็นไหมล่ะว่าแล้วเลขนี้
เห็นไหม
อันนี้เดาเลข
และอันนี้ล่ะ
พี่ลีเหรอ
เราเปิดดู
เก้าเท่าไหร่
95
อ้าว
แต่ถือว่าทำได้ดีทำได้ดี
ในรอบแรกถือว่าทำได้ดี
เลขมันแต่ว่าเลขเราได้ยังรอบต่อไปเรามาจับกันค่ะ
หมวดคือเมนูเครื่องดื่มที่คนชอบสั่งในคาเฟ่
mass สุดก็ต้องเมกาโน่ปะ
เมกาโน่ใช่ ใครคิดว่า mass สุดอะลง
ฉันว่ามันจะคือแบบเมกาโน่
ไม่ชาเขียวเหรอ
เต้แล้วค่อยชาเขียว
ถูก
เมกาโน่คนกินเยอะกว่า
หรอ
เพราะว่าคนกินกาแฟเยอะ
อยากเป็น
เมกาโน่เป็นตลาด mass
อ่ะมีใครมั่นใจเลขตัวยัง
ไม่ ไม่มั่นใจเลยอะ
ไปลาเต้
เฮ้ย
อะไรนะคะ
อะไรมาเลย
จิ๋วเราว่าเราชาเขียว
ชาเขียวอะไรชาเขียวอะไร
มัทฉะลาเต้
มัทฉะลาเต้ฉันว่าฉันโกโก้เย็น
ฉันให้พวกชาใสที่เป็นชาที่แบบว่าเป็นถุงชา
ชาใสเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
ชาจี
ไม่ใช่ชาไม่ใช่
ชาอะไร
มันเป็นชาแบบอินเดียอะไรอย่างเงี้ยชาใสๆแบบใส
ฉันว่ามันน่าจะอยู่
เอาช็อกโกแลตหลอ
เยอะๆอะ
แบบโอริโอปั่น
อเมริกาโน่
ไม่
อ่ะ
ต้อง100แล้วแหละคนนี้
นมสดปั่น
นี่ว่ารอบเนี้ยมีแววแต่คิดว่า
อ่ะของเชลแน่นอนอยู่
เชลซีของเชลซี11
มาได้ดีเปิดมาได้ดี
มา
แซงนมสดปั่น
26
26
โอเค
อันต่อไปของเจ้าหญิง
84
โอ้ยไปสิจบแล้ว
84โอ้ยสลับแน่
จบแล้ว
ต่อไป71
โอ้รอบนี้โอ้ว้าว
ว้าว
92
นี่ลาเต้ลาเต้อเมริกา
ไหนขอดูอเมริกาโน่หน่อย
อเมริกาโน่หน่อย
86
เลขมากเราไม่เท่ากันสินะ
ไม่เป็นไรอ่ะพี่
คาเฟ่มันกว้างเครื่องดื่มกว้าง
อ่ะรอบนี้รอบแรกทำได้ดีกว่างั้นเราลอง
และหมวดนะคะคือเครื่องสำอางหรือสกินแคร์
โอ้ย
ที่คนมักมีซ้ำหรือมีเยอะๆชอบซื้อซ้ำหรือว่ามีเยอะๆ
ผู้หญิงมีหมดเลยอ่ะเจ๊คิดว่าผู้หญิงอ่ะพวกเราซื้ออะไรกันซ้ำเยอะที่สุด
นี่ซื้อ toner pad
ไม่ลิปมัน
ไม่ลิปมันหรอครีมทาหน้า
ลิป
ลิปสติก
เอาเลยก่อนเลยฉันคิดไม่ออก
ซื้อซ้ำบ่อยๆ
ฉันอาจจะเป็น cushion
หนูอาจจะเป็นอายไลเนอร์
คิดว่าน้อยสุดอะคิดว่า
glitter
glitter อันนั้นอะไรนะ
cushion ฉันว่ามันคือประมาณ
อายไลเนอร์อันนี้ glitter
ครีม
เฮ้ยพี่เห็นแล้วอ่ะ
มาเยอะสุดอีกแล้วค่ะ
ครีมแต่ว่าลิปสติกต้องมากกว่าไง
ไม่คิดว่าประมาณไหนเดี๋ยวช่วย
คือมันอยู่ตรงเนี้ย
กลางเลยเมื่อกี้น้องสอง
แล้วโหต้นไม้กินหัวแล้วลูก
ไม่หมายถึงว่า
เครื่องประดับ
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไร
glitter
อันนี้ glitter อายไลเนอร์แล้วก็อันนี้คิดไม่ออก
contour ไป
contour
อันนี้ contour ไปกลัว blush on
คน
เป็นร้อยเลยอ่ะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน
อ่ะโอเค
อันนี้เราเปิดจากมากสุดไหม
ได้มากสุด
ถูกต้อง
87
นี่
มีแววไหมพี่เจ้า
มีแวว cushion ฮึบ72
ทำได้ดีตรงนี้นะคะ
ทำได้ดีทำได้ดี
ทำได้ดีทำได้ดี
อันนี้อะไรนะ
ไม่มีใคร
blush on ฮึบ47
โอ้ my god
อะไรนะคอนทัวร์31
อายไลเนอร์27ไม่ใช่
เราทำได้
มันยังเหลืออีกข้อมันยังเหลืออีกอันนึงไง แต่เมื่อกี้ถือว่าทำได้ดีสุดๆ Final round ค่ะ ถูกต้อง ไปหยิบเลย
Go ไป
หัวข้อคือคำถามที่คนมักถามหมอดู
เอาก่อนเลย
ไม่น้อยสุดค่อยคิดก็ได้ มันคำถามตลกตลก
น้อยสุดชาติที่แล้วเราเป็นใคร
อันแรกอ่ะมันต้องความรัก
เอางี้หนูน้อยสุดแล้ว แต่คิดให้หน่อยอะไร
การงาน
ชาติที่แล้วเป็นอะไร
เลยเหรอ
เฮ้ย เธอมั่นใจอะไรอ่ะ
ถ้าเขามั่นใจโอเค
อ่ะงั้น
ชาติที่แล้ว
ชาติที่แล้วเป็นอะไร
ชาติที่แล้วเป็นอะไร
ชาติหน้าเป็นอะไร
ชาติหน้าจะเกิดเป็นอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะชาติหน้าดูจะแบบน้อยกว่า
เออใช่
ชาติหน้าจะเกิดเป็นอะไร
อดีตเป็นใคร
อดีตเป็นใครโอเคเธอชอบมากเลยเราอะ
น่าจะเป็นแบบถามสุขภาพที่ต้องระวังเรื่องที่ต้องระวังสุขภาพน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละเออ
กลางๆอ่ะถ้ามากสุดนะใช่ว่าเนื้อคู่
ก็เยอะอยู่เยอะ
ถ้ามากสุด
จะเป็นใคร
ไม่มากสุดต้องแบบ คนเกี่ยวกับคนเก่า
การเรียนการเรียน
ความรักอะไรเงี้ย
การงานเหรอ
การงานเหรอ
การเรียน การเรียนเป็นยังไงบ้าง แบบช่วงนี้
จะสอบติดไหม
จะสอบติดไหมโอเค
ฉันคิดว่าฉันอยู่ประมาณ
ฉันคิดว่าฉันอยู่ประมาณตรงนี้
อ่ะถามว่าอนาคตเราจะทำงานอะไรนี่หรอ
ก็อาจจะ
ก็ดูน้อยกว่าสุขภาพลงได้
งานการในอนาคตเราจะไปสายไหนอ่ะ
ได้
ที่เคยถาม
งานการ
แบบไปสายไหนดี การงานเราไปทางไหนรุ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หมอดูเคยบอกฉันว่าฉันห้ามนั่ง
สุขภาพแล้วก็การเรียน
อ่ะฮะคือฉันจะอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ แต่ว่าคิดไม่ออก จะเกิดอุบัติเหตุไหมอ่าน
เอาเปิดอันดับหนึ่ง
1 2 76โอเค
ได้
มาแล้วสุขภาพพื้นเป็นไงบ้าง69
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
กูสองอันนี้สลับ
เปิดพร้อมกันดิ
24
24กับ
45
เออ
หรือมี10ต้อง
โอเค อันนี้ชาติที่แล้วเกิดเป็นอะไร 3
1
แน่นอนแน่นอนที่ต้องเลย
ว่าแล้ว เก่งมากทุกคน
และ
ผลสรุปของเกมนี้นั่นก็คือ
พวกเราชนะ ไม่ต้องแพ้
เราผ่านเกมนี้ไปได้แสดงว่าเรารู้ใจกันจริงๆเว้ยแก
ค่ะ EP ที่ผ่านมาก็สนุกมากๆตั้งแต่ EP 0 คือ EP 0 คือเราใช้ energy เยอะมาก EP นี้ก็เลยชิลๆหน่อยนั่งๆใช้สมองใช้ความคิดใช้การคุยกัน
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ FELIZZ ค่ะ ก็ตอนนี้มีซิงเกิลเดบิวต์คือ C2 นะคะ
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย